สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เป็นวันศุกร์วันสุดท้ายของสัปดาห์นี้ เรายังอยู่ในหน่วยหนูทำได้เหมือนเดิมนะคะ สิ่งที่เด็กๆทำได้ในตามวัยของเรา ง่ายๆก็อย่างเช่น ที่เด็กๆส่งภาพมามีอะไรบ้างคะ อ่ะบางคนส่งภาพมาเยอะแยะเลย เช่น ช่วยคุณพ่อคุณแม่ล้างจาน ช่วยเช็ดโต๊ะ โต๊ะทำงาน โต๊ะอาหาร สิ่งที่เด็กๆทำได้ อ่ะ แล้วก็บางคนนะ ไปช่วยคุณพ่อคุณแม่ เลี้ยงน้อง ช่วยคุณพ่อคุณแม่ถูบ้านทำความสะอาดบ้าน ช่วยจัดร้านขายของใช่ไหมคะ มีภาพเยอะแยะเลยที่เด็กๆส่งมาให้คุณครูคุณครูเอาลงไม่หมดนะ แต่คุณครูส่งความดีไปให้เด็กๆแล้ว อันนี้เป็นความดีที่เด็ก ทำเด็กๆฝึกทำ อ่าอย่างเช่นเด็กคนนี้เขามีน้ำใจให้อาหารสุนัข แต่การให้อาหารสุนัข เด็กๆจะต้องให้อาหารสุสัตว์ที่เราเลี้ยงนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นสุนัขจรจัด สุนัขจรจัดหมายถึงว่าสุนัขที่ ที่ไม่มีเจ้าของที่มันเดินไปทั่วเลยตามหมู่บ้านเด็กๆไม่ต้องไปใกล้นะคะ เพราะอันตรายถ้าเกิดสุนัขตัวนั้นกัดเรา แล้วเราก็ไม่รู้เลยว่าสุนัขนั้นได้ฉีดยา ป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าไหมอะไรอย่างเงี้ยพอถูกกัดปุ๊บเด็กๆก็ต้องรีบไปฉีดยาที่โรงพยาบาล ถ้าถ้าเด็กๆเห็นเด็กๆไม่ต้องเอาไม้ไปไล่ตีมัน หรือเด็กๆไม่ต้องไปไล่มัน เดี๋ยวมันจะกัดเอานะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปจับ ไม่ต้องไปหยอกมัน ไม่ต้องให้ให้อาหารได้ แต่ต้องอยู่ใกล้ผู้ใหญ่ ให้พ่อแม่อยู่ใกล้ๆเราแล้วเราเอาอาหารให้มันได้ แต่ไม่ต้องไปป้อนมันนะคะ แต่ถ้าสุนัขในบ้านเรา สัตว์เลี้ยงในบ้านเราเราให้อาหารได้ เพราะสัตว์เลี้ยงในบ้านเรา สัตว์เลี้ยงทุกตัวเราต้องฉีดยาให้อยู่แล้วใช่ไหมคะ อ่า อย่างเช่นน้องคนนี้ กำลังจะทอดไข่ น้องกำลังฝึกทำการทอดไข่ แต่น้องก็จะมีผู้ปกครองยืนอยู่ข้างๆคอยดูแล เพราะการทอดไข่นั้นเราจะใช้ อ่ากระทะที่ร้อนๆซึ่งมีน้ำมันอยู่มันก็อันตราย แต่ว่าถ้ามีผู้ปกครองอยู่ใกล้ๆก็ไม่เป็นไรนะคะ อ่าอันนี้ช่วยคุณพ่อคุณแม่จัดร้าน อันนี้ช่วยล้างจาน การล้างจานซึ่งเด็กก็จะทำได้ตามสภาพของเด็กอาจจะไม่ดีเท่าที่ควร แต่ผู้ปกครองก็คอยดูแลอยู่ใกล้ๆแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะผู้ปกครองอาจจะสอนน้องบอกว่าเออล้างตรงนี้เพิ่มนะ ต้องล้างซ้ำอีกนะอะไรประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วคุณครูอยากจะบอกเด็กๆว่าการทำความดีนี้ อยากให้เด็กๆทำให้เป็นกิจวัตรทำให้เป็นวิถีชีวิตหมายถึงว่าไม่ใช่เด็กๆทำแค่เพื่อว่าถ่ายรูปมาส่งคุณครูหรือถ่ายรูปลง เฟซบุ๊ก แต่อยากให้เด็กๆทำที่ออกมาจากใจ อย่างเช่นว่าหนูอยากช่วยแม่ กวาดบ้านแล้วหนูก็กวาดบ้านทุกวันทุกวันอย่างเงี้ยทำจนเคยชินจนเป็นกิจวัตร แล้วสิ่งที่คุณครูอยากให้เด็กทำตั้งแต่ตื่นนอนมาเลยตื่นนอนมาปุ๊บเราทำสิ่งแรกเลยก็คือ พับผ้าห่มของเราเองใช่ไหมคะผ้าห่มที่เราห่มเองไม่ต้องให้คุณพ่อคุณแม่พับให้นะคะให้เด็กๆพับเอง เมื่อพับผ้าห่มเสร็จแล้วเราเดินลงมาเราเดินลงมาข้างล่าง ก็ มีอะไรบ้างคะที่เด็กจะต้องทำอ้าวอย่างเช่นบางคน ไม่กวาดบ้านวันนี้แต่ไปกรอกน้ำอ่าเราก็ช่วยคุณพ่อคุณแม่กรอกน้ำแล้วการทำความดีไม่จำเป็นจะต้อง จะต้องถึงเวลานี้เราจะทำสิ่งนี้อย่างเดียวตลอดไปไม่จำไม่จำเป็นเสมอไปแต่สิ่งที่เราต้องทำ ทุกครั้งทุกวันเป็นกิจวัตรทุกวันเลยก็คือการการจัดที่นอนของเราใช่ไหมคะส่วนเราพอเราออกจากเตียงแล้วเราลงมาจากห้องนอนแล้วเราวันนี้เราอาจจะไปกวาดบ้านหรือวันนี้เราอาจจะเปลี่ยนไม่กวาดบ้านเราก็จะไปรดน้ำต้นไม้แบบนี้แต่ขอให้สิ่งที่ทำนั้นเด็กทำมาจากใจโดยเด็กๆไม่ต้องให้คุณพ่อคุณแม่บังคับหรือว่าพ่อแม่ต้องเอา ของรางวัลมา มาล่อเด็กอย่างเช่นว่าถ้าหนูไม่ทำแม่จะไม่ซื้อของเล่นให้แม่จะไม่ซื้อขนมให้ไม่อยากให้เด็กๆทำแบบนี้นะคะอยากให้เด็กๆทำด้วยความสมัครใจอ่าด้วยทำออกมาจากใจให้จนเกิดเป็นวิถีชีวิตเข้าใจไหมคะ วันนี้วันศุกร์แล้วอ่าวันนี้เดี๋ยวครูพรจะส่งคลิปจินตคณิตให้อีกอ๋อแต่มีแล้วอยู่ในโน้ตก็มีนะคะ แล้วก็วันหยุดเสาร์อาทิตย์ให้เด็กๆดูแลตัวเองด้วยนะคะอย่าลืมส่งภาพความดีมาให้ครูพรเยอะๆนะคะ แล้ววันเสาร์ครูพรจะมีใบงานให้โดยเด็กๆทำในโทรศัพท์ได้เลยนะคะวันเสาร์วันอาทิตย์นี้เด็กๆสามารถทำในโทรศัพท์ได้เลย ครูพรเท่านี้นะขอจบเพียงเท่านี้นะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ